อย่างเท่าได้มันแห้งแซ่บหม่ำ แม่นอีหลีพี่น้อง
เอาไป
นั่นเห็นบ่
ไอ้ไหนบ่เนี่ย
สุดยอดคือใบอ่อนเลย
<laughs> ใหญ่
แซ่บเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับวันนี้มาพ้อนะครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับวันนี้ก็อยู่กับแม่หลอนครับพี่น้องเป็นเมนูบ้านๆนะแม่เนาะวันนี้
แม่น
กินข้าวเช้านำกันพี่น้องข้าวสวยข้าวเช้าคุณแม่
ข้าวสวยข้าวสวย
<laughs> ข้าวสวยพี่น้องหิวข้าวขนาดได้ ยังก็แม่ไส้กรอกเนาะปิ้งไส้กรอกพี่น้องเขาเอิ้นปิ้งคือหมกแม่
ไส้กรอกเนื้อ ปิ้งได้หั่น
ปิ้งใส่ใบตอง
ปิ้งเอาใบตองพัน
โอ้หอมหอมพี่น้อง
แม่น
แล้วก็ มีนี่พร้อมพี่น้อง ที่เด็ดเลยบื้อที่เด็ดเพิ่นว่าที่เด็ดได้แม่เนี่ยพี่น้อง ปลาร้าพี่น้องปลาร้าตอนมาบัดนี้แนวกินบ้านๆง่ายๆเฮานี่แหละมีฮอดหม่ำเด้หม่ำ
โอ้ยข้าวกับ
นี่หม่ำดิบ ใช่ไหม
ข้าวเต็มติ๊บพี่น้องฮ้อนๆเลยนี่
บ่ได้เด้ จะนวดบัดนี้มาพี่น้องแซ่บๆกันพี่น้อง
แซ่บเลย แซ่บได้ปะละ
อันนี้ก็ไส้กรอกยายหลอนพี่น้องใส่เบิ่งไส้กรอกเนื้อครับนี่ไส้กรอกเนื้อ เฮ็ดแพ็คไปย่างดีนะครับ มันสิเวลาเขาแพ็คมันจะเป็นน้ำนั่นแหมเนาะเวลาส่งไปมันเป็นน้ำแต่ว่าก็
เออมันเหือ
พี่น้องอย่าตกใจเด้อพี่น้องนะมัน
เพราะว่ามันหนาฮ้อน
บ่มัน ก็ซีนถุงอยู่แล้วนะครับเอ้าแม่กินเลยเฮา
มามาพี่น้องกินน้ำกันจ้ำ
เอาไป มีหม่ำมีไส้กรอกหมูนี่ดิ นี่พี่น้อง
ปลาแดกต่อนบ้านเฮาเดี๋ยวนี้นะ
นี่ก็ไส้กรอกหมูพี่น้องแพ็คละ100พี่น้องแพ็คละ 100พี่น้องถามหลายคน
มามาพี่น้องหิวข้าวกินน้ำกัน
กินเลยแม่ อันนี้นี่ก็หม่ำพี่น้องหม่ำ
จ้ำให้ถึงใจเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เอาไว้นี่แหละไว้นาจะควงแหละพี่น้อง
คือมีหมดวะคือมีหมดอยู่ที่เขาวะ
โอ้
เดี๋ยวก่อนเด้อว่าได้กินรส
ลม แห้งครับแม่
อากาศเย็นย่ำช่วยช่วยพี่น้องมันสวย สวยสวยจังหน่อย พริกจะบ่อยสดงาม
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> มีแต่แข่งเขาใช่ไหม
ระวังนะ ในสัตว์คำโผเลยดิ
ลมแห้งครับพี่น้อง
ปิ้งใส่กอกเอาอัน ใบตองพันพี่น้อง มันก็แคนเขาแคนเขาครับ
หอมเนาะ หอมดี
บ่ใหม่เด้อจะบอกให้เด้อแซ่บเด้อพี่น้อง
หอมเนี่ย
แซ่บเด้อพี่น้อง
กินอาหารแบบบ้านๆพี่น้องง่ายๆเลยบ่เนี่ย
กินแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ จำปลาร้าตอน โอ้ปลาแดกซอยแม่บ้านเฮาเนาะ
ปลาร้าตอนเพิ่นว่า
หลวง
<laughs> เพิ่นเว้าไทยเด้
หลวงหลวงหลวง มันเป็นคนใส่หรอก คนบ้านเฮาล่ะ
คนอีสาน <laughs>
อีสานบ้านเฮาละ เข้าใจซะเนาะว่าอีสาน
ผักกระถินพี่น้อง <coughs> กำลังงาม
<laughs> หมาล่าสิแค้นเขาอย่ามาหากินเขา
นั่นเนี่ย เป็นคำใหญ่ไหม คือช่วงที่แกนเขาเลยมั้ง
เพิ่นบ่ให้ดมเอา
แซ่บเลยนะ
หอมหอมบ่จ้ะว่า หอมแก่สวงปิ้งเอาดิ ปิ้งสุกไอ้พี่น้อง ไม่กินดิบหรอก กินดิบก็กินจะหม่ำมันแซ่บ
เมื่อได้หม่ำกะ ยายหลอนพี่น้องทักเข้ามานะครับเด้อ แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เฮ็ดเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง เนาะ เขาดัง
กินหม่ำกันเด้อเว้ย
กินเลยมั้ยเพราะว่า เฮาอาทิตย์เฮ็ดคู่มือบ่ทันพี่น้อง มันต้องเฮ็ดเป็นชุดนะครับเฮ็ดเป็นครั้งครับ แต่ก็แซ่บอยู่เนาะ น้องอย่างเขาก็เป็นนะ พี่น้อง
มื้อนี้
หม่ำมันนี่หม่ำกินดิบ กินดิบมันแห้งแซ่บเด้อพี่น้องหม่ำ
มื้อนี้บ่ทันมี
เนื้อหม่ำเนื้อ
บ่ มื้อนี้บ่ไม่ทันมีอันสุดยอดคือใบอ่อนเด้มื้อนี้
<laughs>
เพราะว่ากำลังสิกินหม่ำสิสุดยอดคือใบอ่อน
เฮ้ยใหญ่เลยเล่นมุกไปเลยเนี่ย
ว้าย มื้อนี้กินหม่ำนี่สิสุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง ของแท้เลย หมกพริกพร้อมหน่วย อย่างเท่าได้มันแห้งแซ่บหม่ำ แม่นอีหลีพี่น้อง นั่นเห็นบ่
ไอ้ไหนบ่เนี่ย
สุดยอดคือใบอ่อนเลย
<laughs> ใหญ่
แซ่บเลย แต่ว่าดิบก็ ยา
ลมแห้ง นี่แซ่บเลย แซ่บของแท้พี่น้อง
คือย่านแท้แล้วพริกหน่วย <laughs> ย่านมันเผ็ด
บางคนก็ กินอยากได้มันเปรี้ยวก็เอาไว้มันดุนนั่นแหละเนาะพวกนั้น
แม่นนี่จำมันเจ้า
เอามาตาก <laughs> ใหญ่แล้วจับ
มันบ่คักบ่ทำให้จัง อยากเปรี้ยวมันก็พอดีแหล้วจง3-4คืน เอาเสียพ่อแล้ว ส้มน้ำ ส้มน้ำและส้มห่อ ส้มห่อจังก่อยหา
สีกปลาแดกแล้วนะ ไม่ไหน
ว้าย
สีกเลยดิ
สร้างมักสิปลาแดกแท้เนาะบัดเนาะ
ว้าย สีกปลาแดกได้พี่น้อง ตามคำขอเลยเนี่ย เอา
โอ้ย
บ่ได้เฮียนมุ่นดอก
ก็สิว่าลูกพญาจรและมักสีกปลาแดก
<laughs> เดี๋ยวไป
ว่าเด้
ลูกพญาจร ลูกพญาหลอน
นี่ฉันบ่มักสีกเด้ จะมักจ้ำ
แม่หลอนมักจ้ำปลาแดก
แห้งแห้งแห้งแซ่บเด้ หม่ำพี่น้องเนาะ แห้งแห้งแห้งแซ่บ
มันต้องไปตากเนาะ ตากให้มัน อย่าบ่ต้องตากแดด
ไว้ตากแดดแล้ว
บ่ต้องตากแดดเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปผึ่งไว้ให้มันแห้งๆ แต่ข้างในมันก็ดีงามๆ ข้างในมัน แซ่บเลย พี่น้องถามหาปลาแดก <laughs> อยากกินปลาแดกนำมา อยากกินปลาแดกยายหลอนมา
กินก็มีพออยากกินอยู่ เอฟซีผู้ใดสั่งว่าอยากปลาร้าต่อน สิฝากไปให้อยู่เด้อพี่น้อง บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าสิจ่งไว้เด้ บ่แม่นสิหวงไว้เด้ ส่งอยู่
ก็ฝากไปให้อยู่ครับ
แม่น
แต่ว่ามันก็บ่หลายเนาะครับเนาะ ไว้เฮ็ดไว้กินเอง
ก็บ่หลายแล้ว ผู้ละสองสามตอนนี่ล่ะ เพราะว่า เอาฝากเอฟซีและความฮัก ความฮักของเอฟซี ก็เลยให้สั่งตามคำขอ
เอฟซีหรือ KFC
เอฟซี
<laughs>
หยัง
KFC นั่นละ
บ่แม่นเอฟซี
KFC อะ ไก่ KFC เท่านั้นเว้ย <laughs> เผ็ด
บ่ได้ซดน้ำคือกินน่องคั่วน่องงัวเนาะ
แม่นอยู่ กินน่องงัวมื้อก่อนคือแซ่บอะเนาะ
เฮ้ย จำเปลือกกันได้
อะไรอะ ผมว่ากินปลาแดก กินแนวละ มันแซ่บกว่า
แม่น
กินในเมืองเฮาบ่อันเลยเนาะ กินง่ายๆ แซ่บคือกันพี่น้อง เผ็ดแต่มัน เขาเอิ้นว่าห่อหมกเหรอ ห่อหมกไส้กรอก
เอาใบตองพัน แล้วก็ปิ้ง
มันหอมเลยพี่น้อง
กอกเนื้อ กอกเนื้ออันนั้นแห้งคัก
ลองมันนะครับเด้อ เอาใบตอง
เนื้อหมูนั่น เห็นบ่ เนื้อหมูนั่นแห้งคัก แดงจะไว้คือเก่า งาม หอม หอม หอม
เอาใบตองกล้วยพัน คักเลย หอม
จ้ำซิหมุน จังแซ่บ เขาสิกล้ากินว่าอยากจาก แต่ว่าอยาก
ย่านหยัง
ย่านเบ็ด
ย่านพิษก็เป็นบ่ได้
ย่านเบ็ด
บ่เฮ็ดดอก
แกงหน่อไม้กับผักกระถินบ่ว่าชุดอ่ะ
เนาะ แม่นอยู่
ตอนเที่ยง
กำลังงาม แม่นบ่ หน่อไม้
แล้วตอนเที่ยง ใส่ผักขา ทดน้ำ หมดแล้ว กัดข้างหลังบ่ อากาศเย็นๆ อยู่กลางห้อยสวนหน้าพี่น้อง โอ้ย
มันเผ็ด
ปลาแดกต่อนแซ่บ
โอ้ย เผ็ดนำหยังวะ
หมดกัด
อิ่ม
อิ่มอีหลี อยากเป็นหม่ำเบิดอันหนึ่ง
เออ เนี่ยอิ่มนะ
ง่าย หมดตัวนี้จะมาเที่ยวกัดแท้ นี่แซ่บกวนกันเว้ย เมื่อวานบ่มีมื้อนี้ ดีครับพี่น้อง หมดกวน นี่เลย
อิ่มแล้ว
หม่ำก็แซ่บเขาเว้ย กินยำได้ก็แซ่บยำนั่นหม่ำก็ได้ สมเขาเจ้าซื้ออยู่ว่า เนาะ
หม่ำมันแซ่บเนาะ นี่น้ำวะ แหม ขอน้ำได้ไหม
นี่ดีข้างหลัง
ส่งก็สิ
ขวด ขวดนั่น
เอ้ย แก้ว
เอามีอยู่น้ำกินเลย หายเลย
แขนเขา
บ่ดีแนวหนึ่ง
เยี่ยมเจ้า
หม่ำบ่ดีแนวหนึ่ง
ดียัง
เอามาย่ามใดเบิดไว้โพด
<laughs> ใหญ่ก็ได้นะ ว่าไปดอก
เจ้าของเราเฮ็ดยามน้ำได้บ่ได้กินพี่น้อง
บ่ทัน
มันเบิดไว้ มันบ่ทัน
เฮ็ดบ่ทัน เอาพี่น้อง เอาซ้ำหนึ่งก่อนไหมเนาะ
แม่นๆ
อิ่มเลยพี่น้องครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคน
ขออนุญาตกินน้ำพี่น้อง
ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ จะได้ก็ฝากพี่น้องคือเก่าครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำแน่ ทางแฟนเพจนะครับ ก็เข้ามากดให้นำแน่เด้อครับเด้อ ทางยูทูบนะครับเนาะ นะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ฮ่องป่งนะครับ กับยายหลอน ได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้ชมนะครับ มีหยังก็ทักทายกันเล่นมานำได้ครับพี่น้อง ทางแฟนเพจนะครับเนาะ โอ้ อิ่ม จะได้ก็ฝากพี่น้อง ฝากหม่ำนะพี่น้องเด้อ ฝากหม่ำแพ็คละ 100 นะครับ แล้วก็ไส้กรอกหมูนะครับ ไส้กรอกเนื้อนะครับ ของยายหลอน แพ็คอย่างดีพี่น้องก็คันอยากได้ก็ทักแชทมาแล้วกันนะครับเนาะ เอาก็มีหยังฝากพี่น้องบ่แม่เจ้า
ขอบคุณพี่น้องหลายๆ
ครับ
จังใดก็ทั้งอุดหนุน ทั้งติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อุดหนุนได้ดีตลอดมา ขอบคุณหลายๆ ขอให้โชคดี เบิ่งแล้วก็ได้ ให้ร่ำให้รวย ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ได้ เบิ่งไปเรื่อยแล้วพี่น้อง เบิ่งคู่มื้อ
เอากะ
ขอบคุณหลายๆ
ครับผมกะไผเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับเด้อ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทางต่างประเทศนะครับ ทางจังหวัดต่างอำเภอนะครับ พี่น้องที่เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ สู้การสู้งานนะครับเด้อ นะครับ ให้เบิดโควิดไวๆเนาะครับเนาะ ก็คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ จะได้กับเห็นกันคู่มื้อครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ